สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ศูนย์บ่มเพาะกล้าไม้นะครับ อยู่ หน้าวิทยาลัยเกษตรเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่ามีหยังไง อยู่ สวนสมเด็จศรีนครินทร์นะครับเดี๋ยวไปชมได้ หมูเด้งศรีเกษครับ ครับมีกล้าไม้สวยๆนะครับเด้อใครสนใจแวะเบิ่งได้ครับ เอาไปประดับอยู่หน้าบ้านนะครับสวยๆนะครับจัดสวนจัดหยัง เลือกหลากหลายครับ หลากหลายสี ไปครับไปเบิ่งต้นไม้ครับเขาจะมาที่เอาไปปลูกอยู่บ้าน เอาออกไปเลย ต้นละ10 บาท มะละกอพันธุ์แขกนวล มีหลายพันธุ์เนี่ยต้นย่อบ้าน เนี่ยลืมผัว ลืมผัวลืมเมียมีบ่ มาเบิ่ง นี่ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ เฮ้ย สายเขียวครับสำหรับสายเขียว ต้นละ60 บาท ก้านแดงด้วย จัดไป ไม่สวย ส้มจี๊ด
นี่ว่าที่เขา อั่น เขาตำ
ไอ้ตัวละ10 บาทครับมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ นี่เลือกหลากหลายครับนะ พี่มาเบิ่งให้พี่ครับ มะยงชิด เอาไปปลูกได้ครับนี่เป็นดอก ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บเนี่ยมะยงชิด ทุเรียน มูซางคิง ต้นละ220 บาท มาได้ครับผลไม้หลายมากมากครับพี่น้อง ม่วงเขียวเสวยกับนี่เขียวเสวย พุทรา หมกม่วงแก้วบ้านครับเนี่ย แก้วบ้าน ขนุน ผลไม้มีให้เลือกหลากหลายครับ มีหลายอย่าง เพชรบ้านลาด โอ้ร่องสีทอง เนี่ยจำปาดะนี่ครับเอาไปทอดเด้อนี่ ต้น
ทอดแต่ทอดตัว
จำปาดะ
ทอดตัวดิบมันเหรอ
เอาหน่วยสุกไปทอด
บ่เละ จำปา
มะขามเปรี้ยวยักษ์ครับนี่ เดี๋ยวปลูกอยู่บ้านเดี๋ยวเอาไปไอ้ดองกินนะครับหน่วยใหญ่ๆนะครับครับ
ไปอีกเนี่ย
ขามเปรี้ยวยักษ์นี่ ต้นละ100โอ้มีให้เลือกหลากหลายอยู่ครับ ส้มโอขาวอย่าง ส้มโอขาว งอโรงเรียนครับต้นละ120
ของเรารอดบ่
เลือกเบิ่งได้
เอาไปสองต้นรอดบ่
รอดอยู่กันมีคนหัวหน้านี่แหละมะขามป้อมยักษ์เอ มะขามป้อมยักษ์นะครับเด้อ ไปปลูกไว้ข้างเรือนจักต้นก็ได้ เป็นสมุนไพรนะมะขามป้อม นี่ครับต้นงามๆนี่ต้นละ160 บาท ละมุดมะกอกตกลงมันจะเป็นละมุดหรือมะกอก โอ้ยมีเลือกหลากหลายครับพี่น้อง มาเลือกเบิ่งเลือกชมกันได้ครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งไอ้ พืชผักสวนครัวนะ
กระเดา
พริกไทยมาเลกันนี่
เอออยากได้เอาไปปลูกเนี่ย
พริกไทยมาเล
เอา
เนี่ยต้นสะเดา
เอาหน่อยเท่าไหร่ ต้นละ 100
พริกไทยมาเลต้นละ100เนี่ย ต้นละ100เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน มะม่วงเบาใต้
อืมนี่เป็นดอกเหรอ
เป็นดอกแล้วปลูกแล้วได้กินหน่วยแล้วครับนี่
ไปปลูกเลยนี่
ปลูกมื้อนี้ได้กินมื้ออื่นครับ
ไปเลย
<laughs> เป็นดอกแล้ว กิ่งตอนจะเป็นแนวไหนครับปลูกแล้วได้ผลแต่ว่า เราเอาไปปลูกแล้วเราไว้ดอกบ่ได้ครับเป็นหน่วยเพราะต้นมันน้อยอยู่เนาะ ต้นมันสิบ่ใหญ่เนาะ กระท้อนก็มีครับกระท้อนปุยฝ้าย นี่พุทราจัมโบ้ พุทราจัมโบ้
จับต้น
ทุเรียน น้ำดำเป็นไงเคยกินไหม เป็นอะไรทุเรียนน้ำดำไม่เคยกินนะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นด้วยเพิ่งเคยได้ยินชื่อเนี่ย ทุเรียนน้ำดำ นี่ ทุเรียนน้ำดำครับเนี่ย ต้นละ250 บาท ใครอยากลองมึงนะครับเด้อ ผมเคยเห็น ทุเรียนน้ำดำ
พริกไทยซีลอน
อันนี้พุทราอย่างนี้
หน่อยนา
หงจ้วนสือ
หน่อยนา ไม่ใช่เหรอ
พุทราเอ้ยบ่แม่น
บักเขียบตัวนี่
บ่ถือก
เอาบักสีดาตัวนี่
บักซีดาบักฝรั่ง ตอบผิดเบิดทุกคนเลย เนี่ยหงจ้วนซือที่ว่า เนื้อใส่มันแดงๆเนี่ยครับนี่หงจ้วนซือเด้อบ่แม่นบักฝรั่ง
ข้างในแดง
บ่แม่นอะไร ว่าอีหยังเมื่อกี้
บักเขียบ
บักเขียบกับบ่แม่นพุทรากับบ่แม่น
<laughs> บักสีดา
โอ้ชื่อผิดนะครับบักซีดาบักฝรั่งนะครับ คนไทยเอิ้นชมพู่เด้อเนี่ย
ที่มันชมพู่เพิ่น
มะกอกฝรั่ง ปลูกกินได้ก็ดีกันนะมะกอกฝรั่ง
แบบบักกอกบ้านนี่นะ
จับกล้องนิดนึง นี่ครับแบบปลูกในสวนอย่างนี้นะครับ ไปปลูกในหนองในบ่อไอ้ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงอันนี้อยู่หน้าบ้านครับบัวฉัตรขาวเนี่ย ต้นละ120นี่ครับมาปลูกในบ่อแนวนี่ก็ได้จัดสวนจัดหยัง มีดอกนะ ไปไหว้พระ อันนี้บัวสี นี่ครับเป็นดอกแล้วเนี่ยแนวนี่ผมม่วงอย่างนี้
ลงปลาเหรอ
250 บาทนี่เป็นดอกเลย แต่ว่าไว้หน่วยบ่ได้ดอกต้นมันสิส้ม คือจังคนมีลูกแต่น้อยนะ สลัด เด็ดออกกันครับคันได้ไปปลูกแล้วมันสิบ่ใหญ่ นาวก็มีครับ เดี๋ยวต้นพืชผักอยู่ทางไหน
นี่ล่ะ
ชะม่วงครับนี่ มีต้นชะม่วง
ใบบักโมบ่
ใบม่วงใบม่วงชะม่วง
ใบโมบ่
เกี่ยว
ใบเปรี้ยวใบมันเปรี้ยว
เอาไปใส่แกง แกงเห็ด แกงปลาแกงหยังก็ได้ มะละกอพันธุ์ดำเนิน
นี่แหละเขาเอาไปปลูกตำบักหุ่ง
พันธุ์ดำเนินบ่เนี่ยครับต้นละ10 บาท
แพง
จะปลูกอยู่ข้างงานข้างหยังพอได้กินเนาะ แต่ไปซื้อหน่วยก็หน่วยละ40 50แต่ไปปลูกต้นหนึ่งเขาก็ได้กินโดนครับ อันนี้ไม้ประดับบ่
อืม
สวยเนาะ นี่ครับที่พลัง เดี๋ยวเอคลิปไปเมื่อวานที่ว่าพอช่ำ เอคลิปพอช่ำ ที่ว่ากินแล้วเอาไปเสียบทิ้ง ที่ฝรั่งฮอปเป เมและเดาะภาษาไต้เขาเอิ้นภาษาแขก หลายสื่อนะครับนี่ เดี๋ยวเอคลิปเมื่อวานครับนี่แหละ
จบกระดอ15 บาท เห็นมาละจบกระดอนละกูว่า
แล้วท่านนี้ครับท่านนี้พี่น้อง
อืม
ไอ้โดยโคตรรอดโอ้
อืม
อยากรอด
สวย สวย ดูได้ นี่ เป็นไม้ประดับนะครับเนาะ ไอคอน
ไอคอน
นี่ลองดู เห็นปะ
เข่าไม่ใช่หนวดเข่า <laughs> แล้วก็บอกอยู่
เข้าฤาษีอ๋อ เข้ากับหนวดมันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะบ่เป็นหยัง
<laughs>
มาครับทางนี้ครับ นี่ก็สวย
อุ้ยสวยอะ โผล่หนาวมา แบกหนาวออกมา
โอ้มีให้เลือกหลากหลายครับพี่น้อง
โคนไม้ประดับ
อยู่หน้าวิไลศรีสะเกษนะครับเด้อพี่น้องไปสิมาเที่ยวชมแวะเบิ่งครับซื้อ กับต้นบ่แพงครับเอาไปปลูกประดับอยู่บ้านนะครับ มีแต่ทั้งไม้ดอกไม้ผล นะครับแล้วก็เป็น ผักสวนครัวเนาะ เฟิร์นโอซาก้า
เฟิร์น จ้ะ
250 บาท นี่ครับใบมงคล ทรัพย์มงคลเอาไปปลูกซื้อมันก็บอกอยู่ ทรัพย์มงคล สวยๆนะครับ ที่ช่วงฮิตกล้วยหลากสีนะครับ อันนี้ก็หลากสีกันเนาะต้นละ100ครับ ไปปลูกได้ อันนี้ก็มงคลครับ เสริมทรัพย์ ต้นละ180 บาท
นี่อย่างนี่สวยเนี่ย
อันนี้อย่าง
สวยอะ
อะโลเวล่านี่อันนี้ก็สวยนะบ่เคยเห็นครับ คล้ายๆว่านหางจระเข้เนาะแต่มันไล่อะโลเวล่าครับต้นละ130 บาทนะครับ ไปที่มักไม้ประดับไม้อันนี้ครับเอาไปปลูกได้ อันนี้ก็งามครับเหลี่ยมอยู่อุ้ยมาอยู่อันนี้ยังนะ กวักดำอันนี้กวักดำเด้อ สวยครับ ต้นสวยๆไปปลูก กวักดำครับ พวกไม้มงคลเนาะอันนี้พลูฉีก พลูฉีก อันนี้ลิ้นมังกรแคะครับ ลิ้นมังกรแคะต้นละ60 บาท อันนี้ลิ้นคนครับ นะครับ
โอ้นี่นี่งาม
นี่กิเลนเรียกทรัพย์ กิเลนเรียกทรัพย์ครับนี่
โอ้ยคนก็จะแม่นอยากเข้ากล้อง
สวยเนาะ เป็นไม้แปลกๆนะบ่ค่อยเห็นเนาะ โดนๆเดี๋ยวมาเที่ยวเบิ่งเที่ยวหนึ่งเนาะ นี่ครับอยู่ข้างในก็มีอีกหลายอยู่ครับพี่น้อง ให้เลือกอีกหลายครับ
เท่าไหร่
ไปสิมาผ่านมาทางศรีสะเกษนะครับหน้าวิทยาลัยศรีสะเกษก็ ก่อนที่เข้าสวนสมเด็จศรีนครินทร์นะครับอยู่ขวามือก็ แวะเที่ยวแวะชมเบิ่งได้ครับก็มีให้เลือกหลากหลายเนาะ เดี๋ยวเฮาอยากได้หยังล่ะเฮาอยากได้ต้น พริกกะเพราโหระพาแม่นบ่มีบ่ อยู่ข้างหน้ามีบ่
นี่
พี่น้องก็มาเที่ยวชมได้นะครับเด้อเดี๋ยวเฮาสิอันนั้นปิดคลิปแล้ว นี่ครับทรัพย์เจ้าสัว โอ้ยทรัพย์เจ้าสัว
อืม
ต้นละ100 บาทนะครับเอามาฝากนะครับ ไปแวะมาไปเบิ่งครับเอาไปประดับหน้าบ้านนะครับเอาไปเลี้ยงต่อใส่กระถางยังไงเนาะเพราะกี้แตกออกง่ายกว่านี้ครับ ก็เอามาฝากครับสำหรับพี่น้องไปผ่านมาเนาะช่อง เกษตรดี EP นี้พ่อเพียงนะครับเขา มาปลูกพวกใหม่เขาก็แวะมาเบิ่งนะครับใครสนใจก็แวะมาเบิ่งได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะครับ กับพ้อกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ